ขอโอกาส พระเถรานุเถระ มีหลวงพ่อพระครูเวชสุวรรณวรกิจ เป็นต้นเป็นประธาน ขอเจริญพรท่านสาธุชน มีท่านประมินทร์สารพันธ์ ปลัด อำเภอเดชอุดมปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอเดชอุดมเป็นต้นเป็นประธาน ก็ขอแสดงความ อาลัยต่อดวงจิตวิญญาณ ของท่านพระครู สุทธิธรรมปยุต ที่ได้จากศิษยานุศิษย์ และก็ขอแสดงความเสียใจ กับศิษยานุศิษย์ของท่านพระครูสุทธิธรรมปยุต ไว้ณโอกาสนี้ ได้ยินข่าวเห็น ตามสื่อ ก็ ตกใจนะไม่ได้ว่าท่านพระครู จากเราไปเร็ว โดยส่วนตัวแล้ว อาตมาภาพกับท่านพระครูนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความ คุ้นเคยกันมากแต่ก็ได้อาศัยเกื้อกูลกันอยู่ มีความเกื้อกูล คำว่ามีความเกื้อกูลนั้นก็หมายความว่า สมัยก่อน ได้มีโอกาสร่วมงานในการ อบรมเยาวชนร่วมกัน อาตมาก็ได้อาศัยท่านพระครูในเมื่อ ทาง โซนทางอำเภอเดชได้ติดต่อประสานงานไปก็ได้อาศัยท่านพระครูได้ เป็นที่ในการเป็นสถานที่ในการอบรม อันนี้คือในส่วนที่อาตมาภาพได้อาศัยท่านพระครู แล้วก็ส่วนท่านพระครูก็ได้ มีโอกาสได้อาศัยอาตมาภาพบ้าง ก็คือในเรื่องของ วิทยุ ท่าน ติดขัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในวิทยุท่านก็ ปรึกษาแล้วอาตมาก็ได้ช่วยใน เครื่องส่งพอตอนนั้นท่านบอกว่า โยมที่จะช่วยเหลือ มีปัญหาก็เลยอาตมาก็ได้ช่วยในเครื่องส่งวิทยุในช่วงนั้น ก็มีความเกื้อกูลกัน ก็ได้ทำงานร่วมกันมาในฐานะที่ท่านพระครูเป็นพระ ที่ ว่าไปก็คือนักเผยแผ่เป็นพระผู้ที่ทำหน้าที่ อบรมเยาวชน ทำหน้าที่ อบรมญาติโยม ก็คือนำธรรมะ ไปสู่ญาติโยมนักเรียนเยาวชน ก็ได้ทำงานร่วมกันมา ก็ หลังจากที่ท่านได้ เป็นพระครูแล้วก็ห่างๆกันจนกระทั่งไม่ได้ติดต่อกันเลย จนกระทั่งเพิ่งมาทราบข่าวว่าท่านจากไป ก็ตกใจอยู่พอสมควร คือได้ว่า อายุถ้าจะว่าก็ยังไม่มากเพิ่ง60เอง ถ้าจะว่าก็ไม่น้อย ถ้าจะว่าก็ไม่น้อย เพราะอะไรเพราะอายุของคนเรา ทุกวันนี้ ไม่ถึง100 ปีเป็นอายุไข สมัยครั้งพุทธกาลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัส อายุไขของคนประมาณ100 ปี นั่นก็คือ 2,500 กว่าปีนั่น พอ วันเวลาผ่านไปท่านก็บอกว่าคนเราอายุสั้นลงปี100 ปีต่อ1 ปี ถ้าจะว่าไปณปัจจุบันนี้ก็ประมาณ75 ปีเป็นอายุไข นะท่านก็ยังไม่ถึงอายุนะยังไม่ถึงอายุไขแต่ท่านก็จากไป ก็ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นั่นแหละญาติโยมสาธุชนว่า จะเป็น เด็กหรือคนแก่ เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาหรือว่า นักปราชญ์ราชบัณฑิต เป็นเศรษฐีหรือยาจกเข็นใจ ก็ล้วนแล้วแต่มี ความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทั้งนั้น นั่นก็หมายความว่าเราทุกคน เกิดมามีสมบัติอันเดียวกัน นะมีสมบัติอันเดียวกันติดหลังมาติดเป็นชนักติดหลังมาก็คือความตาย พอเกิดขึ้นมาแล้วแบกมาเลย ทรัพย์สินเงินทอง บ้าน รถ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสมบัติที่เราได้อาศัยอยู่ณทุกวันนี้ เครื่องประดับประดาเครื่องตกแต่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเรามาหาเอาทีหลัง แต่ว่าความตายนี้เป็นสมบัติติดตัวของเรามา ทุกคนเกิดมาแล้วมีสมบัติติดตัวมาก็คือความตาย มีความตายแล้วแต่ว่า ใครจะไปก่อนใครจะไป ช้าแค่นั้นเอง เพราะ ความตายไม่ได้เข้าแถว ไม่ได้เรียงแถว ไม่ใช่ว่าคนเกิดก่อนจะตายก่อน คนเกิดก่อนตายทีหลังคนเกิดทีหลังตายก่อนมีให้เราเห็นเยอะแยะ ญาติโยมนั่งอยู่ที่นี่ ไปส่งสการมาไม่รู้กี่งาน ก็ล้วนแล้วแต่ ที่มีอายุน้อยกว่าเรา
คำสั่งคณะสงฆ์ตำบลแก้งที่ 1/2566 เรื่อง แต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส โดยที่พระครูสุทธิธรรมปยุต เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้งได้มรณภาพเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 เป็นเหตุให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้งนั้นว่างลง เพื่อมิให้งานในหน้าที่สะดุดหยุดลง อาศัยอำนาจตามความในข้อ 4 วรรค 1 แห่งกฎหมายมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 19 พุทธศักราช 2536 ว่าด้วยการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาส ออกความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช 2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2535 จึงแต่งตั้งให้ พระมณีวงศ์ฉายาโสพลปัญโย อายุ 47 พรรษา 23 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอก วัดป่าบ้านแก้ง ตำบลแก้ง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านแก้ง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 2 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 พระครูวรการโสภิต เจ้าคณะตำบลแก้ง
พุทธัสสะเตสะโสโก สุขิโต อิสมะโกเตหิจาติติโสโกตระโกสุขิโตเตโตโนโก สเตสะโสโก